สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอแนะนำหนังสือที่คุณควรมีในห้องสมุดคณะแพทย์ Harrison's Principles of Internal Medicine หนังสือนี้เป็นแหล่งข้อมูลอันยิ่งใหญ่และครอบคลุมทุกด้านของแพทย์ ภายในไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาหรือแพทย์มืออาชีพ หนังสือนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับโรคต่างๆ และแนวทางในการวินิจฉัยและรักษาที่อัปเดตตามความก้าวหน้าในวงการแพทย์ Principles of Internal Medicine เป็นแหล่งข้อมูลที่มั่นคง และเป็นเครื่องมือสำคัญในการเตรียมตัวสอบ การวิจัย และการรักษาผู้ป่วย คุณสามารถใช้หนังสือนี้เพื่อเรียนรู้และพัฒนาทักษะของคุณในแพทย์ และดูแลผู้ป่วยของคุณอย่างเป็นมืออาชีพ Principles of Internal Medicine เป็นทรัพยากรที่จะเกิดประโยชน์ตลอดชีวิตของคุณในสาขาแพทย์ ขอแนะนำให้คุณรู้จักและใช้ประโยชน์จากหนังสือนี้ให้เต็มที่ในการสร้างความรู้และความเชี่ยวชาญ ขอบคุณค่ะ